ขอเจริญสุขท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย อาตมาภาพพระมหาถนัดอัตจารีเลขาธิการสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกา ขอเชิญชวนท่านสาธุชนทั้งหลายร่วมงานพระราชทานเพลิงศพพระเทพกิติโสภณ อดีตประธานสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกา อดีตเจ้าอาวาสวัดวชิรธรรมปทีปมหานครนิวยอร์กในวันเสาร์ที่ 12 วันอาทิตย์ที่ 13 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2554 ซึ่งจะมีพิธีทำบุญอุทิศส่วนกุศลในวันเสาร์สวดพระอภิธรรมและในวันอาทิตย์มีการถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์ทั้งนั้นที่มาร่วมงานและมีพระธรรมเทศนาจากพระมหาเถระหนึ่งกัน จบแล้วเป็นพิธีทอดผ้ามหาบังสุกุลและพิธีวางดอกไม้จันทร์ พิธีพระราชทานเพลิงศพณเมรุลอยชั่วคราวณวัดวชิรธรรมปทีปมหานครนิวยอร์กในวันอาทิตย์ที่ 13 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2554 จึงใคร่ขอเชิญชวนเจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลายบำเพ็ญกุศลเพื่ออุทิศถวายแด่พระเดชพระคุณพระเทพกิติโสภณได้ตามกำลังศรัทธา